สวัสดีค่ะ คุณยายบวรลักษณ์ค่ะ รอบนี้เป็นผ้าโยนนะคะ ค่ะ รอบนี้เป็นผ้าโยนค่ะ คนไหนช้าหมดก่อนนะคะ ช้าไม่ทันนะคะ ผืนนี้หกร้อยบาทค่ะ โยนหกร้อยบาทนะคะ ปกติราคาเก้าร้อย แปดร้อยนะคะ โยนหกร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบสองนะ ราคาโยนหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ เป็นราคาโยนหกร้อยบาทนะคะ ผ้าโยนนะคะ รอบนี้รอบโยนค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยนะคะ ลายนาคน้อยค่ะ เป็นผ้าโยนนะคะ รอบผ้าโยนค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะ รอบโยนหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ รอบโยนนะคะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหมายเลขสิบเอ็ดนะคะ รอบโยนค่ะหกร้อยบาทค่ะ รอบผ้าโยนพิเศษนะคะ เราโยนพิเศษ ค่ะ โยนพิเศษแล้วค่ะ โยนคือเราโยนราคานะคะ โยนราคาต้นทุนนะคะ ค่ะ ลูกค้าบางท่านก็ไม่เข้าใจว่าอะไรโยนค่ะ คือว่า เทก็ใช่ค่ะ เทราคา หกร้อยบาท โยนราคาหกร้อยบาทแล้วค่ะ โยนทิ้งแล้วค่ะ โยนออกแล้วค่ะ คือเราโยนออกนะคะ เราไม่เก็บกักของค่ะ ค่ะ โยนออกต้นทุนนะคะ ค่ะ ราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาท นิ่มสวยค่ะ ผ้าเก่านี่ค่ะ เป็นผ้านิ่มนะคะ อาจจะนิ่มสวยค่ะ นิ่มทุกผืน งามทุกผืนนะคะ ค่ะ เป็นราคาโยนพิเศษหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ โยนพิเศษแล้วนะคะ หมายเลขสี่ค่ะ โยนพิเศษหกร้อยบาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะ รอบนี้รอบโยนพิเศษช้าไม่ทันนะคะ หูเร็วตาเร็วนะคะ ผ้าโยนพิเศษเนี่ยค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ รอบโยนนะคะ รอบโยนพิเศษหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ รอบโยนพิเศษหกร้อยบาทนะคะ นิ่มมากค่ะ ผ้ามือสองนี่จะนิ่มค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ไหมน้อยกำมือเดียวค่ะ ค่ะ ราคาห้าร้อยบาทเขาเรียกว่า กลมหรือสมอ แต่คุณยายเรียกตาสก๊อตเล็กๆนะคะ ตัดเสื้อก็สวยมากนะคะ ตัดเสื้อท่านพระวาดและไปตัดกางเกง หรือไป เอาไปเป็นผ้านุ่งก็สวยค่ะ นิ่มค่ะ หมายเลขสิบเก้านะคะ ค่ะ เป็นผ้าไหมน้อยกำมือเดียวค่ะ คนเก่าคนโบราณนี้ ท่านจะนุ่งเป็นผ้าไหมน้อยนะคะ ค่ะ เกรดดีมากค่ะ ใช้งานแค่สองสามครั้งนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะคุณยายว่าสวยมากค่ะห้าร้อยบาทค่ะรอบโยนพิเศษนะคะ ค่ะพื้นนี้สีเขียวปีกแมงครับค่ะ หมายเลขสิบแปดนะคะรอบโยนพิเศษนะคะ ราคาหกร้อยบาทไอราคาห้าร้อยบาทค่ะ อันนี้ห้าร้อยบาทนะคะเป็นรอบโยนพิเศษค่ะ ราคาห้าร้อยบาทโยนพิเศษแล้วค่ะ ราคาห้าร้อยบาทนะคะ ช้าหมดก่อนค่ะ ค่ะโยนพิเศษห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นรอบโยนพิเศษนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ลายราชวัตรสวยมากค่ะเป็นผ้าใส่แค่สองสามครั้งนะคะ ค่ะสวยค่ะเป็นผ้าไหมน้อยกำมือเดียวนิ่มค่ะ รอบโยนพิเศษช้าหมดก่อนนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะลายราชวัตรค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะเขาเรียกว่าสมอค่ะ หมายเลขสามนะคะ คนเฒ่าคนแก่คนโบราณสุรินทร์ท่านจะใส่แต่ผ้าแบบนี้ค่ะ อ่าเป็นลายของคนแก่คนเฒ่าโบราณนะคะ ทำเท่ากับทุกวันนี้พาลูกพาหลานนะคะวันนั้นคุณยายไปเลาะไปเดินหาซื้อพวกนี้แหละ ผ้าพวกนี้เขาส่งเข้าวังค่ะมีกลุ่มหนึ่ง ทำแต่ผ้าพวกนี้ส่งเข้าวังนะคะส่งเข้าข้างในค่ะ ค่ะท่านบอกว่าเป็นลายเรียบๆค่ะสีเรียบๆค่ะ หมายเลขสามนะคะราคาห้าร้อยบาทค่ะโยนพิเศษแล้วค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะโยนพิเศษราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะนิ่มสลวยสวยทุกผืนไหมน้อยกำมือเดียวค่ะพวกนี้ค่ะ เนื้อผ้านิ่มมากค่ะ ใช้ประมาณสองสามครั้งในเนื้อผ้าจะนิ่มค่ะ ห้าร้อยบาทราคาโยนพิเศษค่ะ ค่ะโยนพิเศษแล้วนะคะ หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ เป็นหมายเลขสิบเจ็ดนะคะโยนพิเศษค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ต่อกระโปรงเลยค่ะกระโปรงห้าร้อยบาทนะคะ หมายเลขสิบสองค่ะกระโปรงค่ะจับปีบทวิตนะคะ รอบเอวใส่ได้ทุกไซส์นะคะห้าร้อยบาทรอบโยนพิเศษนะคะ กระโปรงห้าร้อยบาทค่ะ สวยใส่สบายนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะผิวนิ่มสบายใส่สบายนะคะผิวมากค่ะ ราคาห้าร้อยบาทค่ะโยนพิเศษห้าร้อยบาทค่ะ โยนพิเศษห้าร้อยบาทค่ะ เอวยืดนะคะใส่นิ่มค่ะ ใส่ได้ทุกไซส์นะคะเพราะว่าเอวยืดค่ะจับกลีบทวิตนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ หมายเลขเจ็ดนะคะ รอบโยนพิเศษค่ะห้าร้อยบาทค่ะ สวยนิ่มค่ะมากค่ะสวยมากค่ะ นิ่มสวยนะคะใส่แล้วผิวใส่สบายค่ะใส่อยู่บ้านหรือออกงาน ใส่ไปงานบุญงานแต่งก็ได้ค่ะ ค่ะผ้าพวกนี้ค่ะไม่มีตำหนินะคะ อยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขสองนะคะ ค่ะพลิ้วค่ะผ้าจับกลีบทวิตนะคะผ้าไหมกระโปรงจับกลีบทวิตนะคะ ราคาห้าร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ความยาวสามสิบสาม สามสิบสี่นะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ นี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ กระโปรงจับกลีบทวิตสวยนะคะไปฝากญาติผู้ใหญ่ก็ สวยงามมากค่ะซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่นะคะให้ท่านใส่อยู่บ้านแบบสบายค่ะ ค่ะผ้าไหมนี่มันจะนิ่มค่ะ ราคาห้าร้อยบาทค่ะ สวยค่ะห้าร้อยบาทค่ะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ใส่สบายนะคะจับกลีบทวิตสวยมากค่ะ ค่ะนิ่มค่ะนิ่มค่ะผ้านิ่มมากค่ะ นิ่มพลิ้วสวยค่ะใส่สบายนะคะ เอวยืดนะคะห้าร้อยบาทรอบโยนพิเศษค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ท้ายนี้คุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดนะคะติดตามคุณยายตลอดค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ ค่ะ